กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด ChittaponNowarit รหัส หนึ่งสองแปด ครั้งที่ เก้าสิบเอ็ด วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย ChittaponNowarit รหัส หนึ่งสองแปด ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุอัตตาคจุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสักขโมโอคทัง สักเคกาเมจารูเปกิริสิขารตเตตริเควิมาเน ทีเบรเตจะกาเมตรุวนาคาอเนเคหวันตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชารทราวิสเมยคณปนาคา ติตันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจานังสาธโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนการโรยมทันตาธัมมัสสวนการโรยมทันตา ธัมมัสสวนการโรยมทันตา บทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐยาสวปนิยังปุเรตวาปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพะทวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสวปนินัง ปุเรตวาปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพะทวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสวปนินังปุเรตวาปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพะทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะรันตหิทาสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตา หนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอาทะโคจตุนังสุตาวาสกายิกนังเทวนังเอตาทโหสีอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตตหิ ภิกขุสเตหิสเปเหวะรันตหิทัสสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะยันโนนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาสสมาติ อาตโคตาเทวตาสยทาปินามาภรวาปุริโสสมันจิตังวา พาหังปัสสะระยะปัสสะริตังวาพาหังสัมมินชยะเอวะมะเมวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาวะกวะโตปุระโตปะโตระหังสุ อาตโคตาเทวตาวะกวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาวะกวะโตสันติเกอิมังกะทังอาภาสิ มหาสมโยววันสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมสมายังทักขิตาเยวะอปราจิตสังคันเต อาทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสิตาตาวิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสารทิวาเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อาทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสิเชตวา สันติเกอิมังกาทังอาภาสิเชตวาคิรังเชตวาปริคังเอ็นทะคิรังโอหัจจามะเมชาเตจรันติสุทาเวมารา จากวตาสุทันตาสุสุนาคาติอาตโคอปราเทวตาวะกวะโตสนิเกอิมังกาทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตกามิสันติอปายภูมิงปะหายามานุสังเทหัง เทวกยังปริปุเรสันติติอาตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโรกตาตุสุ เทวตาสนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยเวเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภเวสันติอนาคมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภเวสันติ เสยยถาปิเมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เกตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัทสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตตาวจา สีโรกามานุกัสสามิยถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมหิตาปูทุสิหาวาสัลลีนาโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพีโยปัจจสตะสตะสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวินาถาภิกขโวเตจะอาตกับปปังกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอามานุสานามัทสนังอาเปเกสตมัตตคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสาตังเอเกสหัสสนังอามานุสานามัทสุงอาเปเกนันตมัตถคุงดิสาสภาปุตตาหุงตันจะสพังอภิญญายะววัคคิตวานาจักขุมาตโตอมันตปิสัทธาสาวเกสสเนเตเทวกายะอภิกันตาเตวินาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิอิระหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายคาภูมากาปิรวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังชาสหัสสะเหมะวตายะคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังสาตาขีลาติสหัสสะยะคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโน โมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังอิเจเตโสรสหัสสะยะคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโน โมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง เวสามิตาปัญจสัตตายะคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตเอสสิโนโมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังกุมพิโรราชกะอิโกเวปุณสนิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยะคานังปยุปัสสติกุมพิโรราชกะอิโกโสภคาสมิติวนังปุริมันจทิสังทัตตะ สังราชาทัตตรัตโทปัสสติขันธัมมานังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตาปิตสะภะโวอิทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตาปิตสะภะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโน โมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตาปิตสะภะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโน โมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังอุตตรัญจทิสังราชาวิกุเวโรอัตสะตปัสสติยะคานังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตาปิตสะภะโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปาชิมินาวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถละมานาอตังสุวเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิวุโตสหะ จันทโนกามาเสโทจะกินโนคันทุนิคันทุจะปะมาโทโอปะมัญโยเทตะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคันธโพนาราชาชโนสโพ อาคูปัญชสิโคเจวะติมภโรสุริวัจสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสัมติวนัง อัฏฐคาอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาราสหตชกากัมพรัตตระอาคูปยคาสายติภิยามุนาทรรัตถาจะ อาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมติวนังเยนาคราเชสหสารันติทิพาติชาปักขิวิสุทธิจักคู่เวหายาสาเตวนามาชาปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภัยตถานาคาราชานามาสีสุปันนาเขมามกสิสิพุทโธสนหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปันนาสิตุวรณสรณะ มกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธารเวคสาเวปจิติสุจิตตสปะหราโทนะโมจิสหะสตัญจะพิริปุตตานังสเพเวโรจนามากาสนาหิตวาปริงเสนังละหุปธรรมุปะกมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตชวายโยตถาคมุงวารุณาวรุณาเทวาสโมจะยะสสหะ เมตตากรุณาอา กายิกาอาคูเทวายสสิโนทาเสเตสกายสัพเพนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกโมภิกขุนังสัมติงวนังเวนทุนจะเทวาสหาริจะอสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัคขตานีปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสวเสโทสโกปะคะปุรินโททาสเตสกยาสเพนนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสสิโนโมทามานาอภิกโมภิกขุนังสัพเพงวนังอาทักขุสหภูเทวาชารามาคีสิขาริวะหริตกาจโรชาจะอุมาอุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิระอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเตสกยาสัพเพนนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสสิโนโมทามนาอภิกโมภิกขุนังสัพเพงวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคิทาปตุสิกาอาคูมันอาคูมโนปตุสิกาอาทักขุหโรโยเทวาเยจะโรติวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสสิโน ทาเสเตสกยาสเพนนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสสิโนโมทามานาอภิกโมภิกขุนังสัพเพงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมฆะอาคูเทวาวิจักขณาสทามาตาหารักขจามิสกาจยสสิโนฐานายังอาคาปชโนโยทิสาอภิวสติทาสเตสกยาสเพนนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสสิโนโมทามานาอภิกโมภิกขุนังสัพเพงวนังเคมิยาลุตายามากัตกาจยสสิโนสัมพิตการามาเสตาจตินามาจะอาสวานิมาติโนอาคูอาทักขุวรนิมิตาทัสเตสกายสเพนนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตสสิโนโมทามานาอภิกโมภิกขุนังสัพเพงวนัง สัทเทเตเทวะนิกายาสัพเพนนาตวนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยเจนเยสริสาสหะปาวุธชาติมัคคิรังโอคตินะมานาสวังทักเคโมขะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจาอุตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจาโสภคาสัมปติโกนังสหัสพามโรกนังมหาพมาเวติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโน ทาเสทาอิสระอาคูปัจเจกสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสิเตเทเวสภมะเกมาราเสนะอภิกามิปัสสะกันหาสะมันทิยังเอทะคันธะพันธะราเคนะพันธมัทโวสัมปันตาปริวาเรธะมาโวจิตาโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจัสสลังกตวานาเพระวังยะถาปวุสโก เมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววาคิตวานาจักขุมาตโตอมตยิสทาสาวเกสสยเต มาราเสนะอภิกันตาเตเวนะทาภิกขโวเตจะอัตตปมะการุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปะกามุงเนสังโลมเบอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆมาพยติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพรหมชัยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชยทุนนิมิตาโรคีชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยวรุณมุขสาตราชยชะจัมปาทินาคะปุระคันทะคันโทชยคชคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหพยคทีปาชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยธรณีสตาเรสทาสุชยาชยสารตินสทา ธรณีสันตินสทาชยมังกลาลัญญาภวเคชยวรุณยเขชยชยรักเสสุรพุชเตชาชยชยพัม เมนทคนาชยชยราชาธิราชสัจชยชยปัทวิงสัพพังชยอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชยมเหสุโรหะโรหรินเทวาชยสุรพัมมาสุรักโขชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมารวิอินโทวะเนเนนะวะ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปชุนโหกุมารโรทตรัตโกอัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกะสภาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสสริมโตอยังมาลาสจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาภมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสริมโตอยังมาลาสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสริมโตอยังมาลาสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชย ตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสริมโตอยังมาลาสจปาโป ปิมโตจะปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชย ตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสริมโตอายังมราชจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสริมโตอายังมราชจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสกยา นางนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปตังสุโหติตังสุกโนสุมุโตจะสีทังพัมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเต ปทักขินา ปทักขินากตวารพันตเทปทักขิเนเตอัตถรัตถาสุขิตา วิรุณห้าพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทัสหสัพเพหิยติภิสุนตุพลโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิกตาธิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสุภทา รักขันตุสัพพะ สัตตานังรักขันตุชินาสาสนังกายากาจิอัปปทนาเนเตสังสัพเพปูเรนตุนะมโนรธายุตตกาเรปวัต สันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุ สาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนากปินทิกัสสะอารัมเมตัตตะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปาทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควาเอตทโวจาโอปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตา วาสาธาตุธรรมติตตาธรรมัญญิมาตาสาเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภจติอุตตนิกรติสพเพสังขาราตุอนิจจาติโอบาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตาธรรมัญญิมาตาสาเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภจติอุตตนิกรติสพเพสังขาราทุกขาติโอบาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตุ ตถาคตานังทิตาวาสาตุธรรมตตาธรรมายมตาสาเปธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภจติอุตตนิกรติสพเพธัมมาอนัตตาติอิทาวามอิธามโวจะภควาอาตมานาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวะคะเมยะนาปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังบุคสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะพระโรเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นแล้วเฉพาะหน้าในที่นั้นย่อมแจ่มแจ้ง อย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาเรมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโต ติสันโตอาจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจเวคณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัตสังมยามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาณโนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุโธอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กริงขรังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุขโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะเร็งสุจะมริสเลที่ตายแล้วกำลังกำลังจะตาย ตัดเทวะหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอทสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เรา บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาธิคายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินางสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเรนะภวันตุปูชิตาโสติงกรนเตถะวิหารวันทะเล เทลาจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปติอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัพพนาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสชาตาอัทโวปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสการนตุสังขยังทัตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะสัมธัมเมอรยปเวทิเตปาสนาโหนตุสัพเพปิปาริโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิจจังรักขันตุปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสิรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิยตาหนตุขชันตุเทวตาคตาสุมังคระคาถาหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสทิหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะหน โสทิหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปะปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชะนะระคังสัพพโสสัพเพพุทธาปะปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชะนะระคังสัพพโสสัพเพพุทธาปะปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชะนะระคังสัพพโสสัพเพพุทธาปะปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชะนะระคังสัพพโสสัพเพพุทธาปะปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชะนะระคังสัพพโสสัพเพพุทธาปะปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชะนะระคังสัพพโสสัพเพพุทธาปะปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชะนะระคังสัพพโสสัพเพพุทธาปะปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชะนะระคังสัพพโสสัพเพพุทธาปะปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชะนะระคังสัพพลังขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้เป็นแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ